สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอมือ ฝีมือชาวบ้าน ฝีมือแม่บ้านนะคะ ว่างเว้นจากการทำนาก็มาทอผ้านะคะ สนใจผ้าไหมนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าสวยๆไปเชยชมไปเก็บไว้ไปเก็บเป็นที่ระลึกเป็นเป็นของฝาก ของขวัญให้บุคคลที่รักและเคารพด้วยนะคะ ไปชมผ้าผืนแรกค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ เป็นผ้าห้าตะโกแบบนี้ หน้านางแบบนี้ก็สวยนะคะ ยอดถี่มากค่ะ ไม่ค่อยได้มานะคะ แบบนี้หน้านางนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกนะคะ โทยกดอก เม็ดพริกไทยค่ะ สีม่วง มีหน้านางชายครุยนะคะ แบบนี้ หน้านางนี้ก็สวยค่ะ ตีกรอบได้สวยนะคะ หน้านางกับชายผ้านะคะ เท่ากันเลย ลายนี้สวยแปลกนะคะ สวย สีตัดกันได้สวยมากนะคะ ท้องผ้าเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ สีลงตัวมากเลยค่ะ หน้านางก็สวยค่ะ สีได้สวยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืน ละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วค่ะ มีหน้านางชายครุยนะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าลายเชิงแบบนี้นะคะ ผ้าลายเชิงแบบนี้ หน้านางสวยแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางค่ะ ผืนนี้ไม่มีครุยค่ะ สีสวยมากๆค่ะ สีสวยสดใส ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะโกโทยกดอก เม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ลายเกล็ดเต่านะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ หน้านางสวยแบบนะคะ ห้าตะโกโทยกดอกเม็ดมะยมมีหน้านางชายครุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมนะคะห้าตะโกค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ อีกผืนหนึ่งค่ะ วันนี้ห้าตะกอมาเยอะนะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ลายเป็นแบบนี้นะคะ สวยอีกแบบนะคะ หน้านางค่ะชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรี แล้วก็มีของแถมแทนคำขอบคุณนะคะ ไปไว้ใช้นะคะ กับผ้าไหมด้วยค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ แบบนี้นะคะ ปูมแบบนี้นะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ผ้าสีดำนะคะ ขาวดำ เป็นสีที่ควรจะมีติดบ้านนะคะ เพราะว่าบางทีก็จำเป็นต้องใช้ค่ะ มัดหมี่แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอโทยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ ลายแบบนี้นะคะ สีม่วงอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ม่วงนี้สวยนะคะ ม่วงอ่อนนะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นม่วงเข้มค่ะ เชิงเป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสองร้อย บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ สนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครด้วยนะคะ จองผ้าก่อนใครค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ